ถึงเรียบร้อยแล้วครับผม Omori Factory นะฮะ Nismo เฟียวอะ
ใช่
จอดแบบแขวนกับกำแพงอะเดี๋ยวกลับไปดูที่ สามร้อยนะว่าเราจะเอารถอะไรแขวนได้บ้าง อันนี้เป็นโมเดล r35 ครับน่าจะปีเก้ากว่าคันนี้
อืม ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แชมป์ป่ะอ๋อห้าร้อยล้าน
ห้าร้อย ล้าน นี่ อันนี้คือโมเดลรถที่ทำเป็นโลโก้ จี ที อาร์ ครับ
กำแพงนี้ก็ต้องหลายแสนนะคะพี่แชมป์
เนี่ยมันโคตรมีความสุขเลยนะ ถ้านั่งทำงานแบบเนี้ย
ถ้าอนาคตข้างหน้าทำไหวขอ จี ที อาร์ สีนี้นะ ไม่ขออะไรมาก ขออาร์
ครับ
สามสี่ ไม่ขออะไรมากเลย
ถึงเรียบร้อยแล้วครับผม Omori Factory นะฮะ Nismo ที่โยโกฮาม่าครับ เป็นอีกที่หนึ่งครับที่วันแรกเรามาแล้วปิด
ใช่
ต้องขอบคุณซาโจด้วยนะฮะ และขอบคุณพี่ที่ดูแลด้วยเขาบอกว่าไม่เป็นไรตามความฝันให้คุณแชมป์ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ใครที่อยากมา Omori Factory อะค่ะ เขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ แล้วก็อยู่ที่เมืองโยโกฮาม่า อยากให้ทุกคนมาแล้วไม่เจอเหตุการณ์แบบเรา
ใช่ครับ
เนาะ ก็คือมาแล้วแบบ fail ไปรอบแรก แต่ว่ารอบนี้ไม่ fail แล้ว เขาทนไม่ไหวแล้วค่ะ เขาอยากจะเข้าไปข้างในกันแล้ว <chuckles>
ไป ตอนนี้เรามาในส่วนของด้านในครับ เข้ามาคันแรกเราเจอรถ
ค่ะ
จี ที ของนิกสันครับ
อืม
ซึ่งเฟียวอะ
ใช่
จอดแบบแขวนกับกำแพงอะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวกลับไปดูที่ สามร้อยนะว่าเราจะเอารถอะไรแขวนได้บ้าง เราไปดูนะ
อ่ะไปดูตอน <chuckles> ไปดูช่อง
<laughs> Omori Factory คืออะไรคืออู่หรือโรงงานที่ผลิตรถนิกสันเป็น
ค่ะ อ่าฮะ
performance อะในที่ทำให้รถนิกสันเนี่ยมี
เออ
performance ดีขึ้น
โอ
เขาก็จะในเรื่องข้องชุดแต่งเครื่องยนต์ body part ทุกอย่างมาครบหมดนะครับ
อื
อยากให้มาถ้าสมมติคนที่ชอบรถจริงๆ
ม
มันเป็นที่หนึ่งที่ควรจะมาเช็คอิน
ค่ะ แล้วก็มาแล้วก็ happy ด้วยเนาะ
ครับอ่ะเรามาดูในส่วนของรถโชว์ก่อนดีกว่า
ค่ะ อืม
อุ้ยเหลือสองใบสุดท้าย เออ นะฮะ
โอ้ สุดยอดมาก
นะครับ อันนี้ก็คือหมวกของนักแข่งรถนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยเห็นไหมมีชื่อด้วย
อืม
นะครับหมวกที่นักแข่งของ Nismo นิกสันใช้จริงๆนะครับ
อ๋อ มีหลายสัญชาติด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่สัญชาติญี่ปุ่น มีเยอรมันด้วยค่ะ กลิ่นอายความเป็นแชมป์จริงๆนะ ทุกคนดูหมวกแข่งจริงนะเราต้องไปดูถ้วยรางวัลที่เขาได้กันด้วย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของถ้วยรางวัลที่เขาไปคว้าแชมป์มานะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะมีบอกเอาไว้อยู่ว่าแข่งสนามอะไร รางวัลเท่าไหร่ รางวัลที่เท่าไหร่นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็น trophy รางวัลต่างๆนะ
ค่ะ ใช่
อ่ะเรามาดูในส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นรูปภาพต่างๆ พร้อมลายเซ็นนักขับครับ จริงๆถ้าใครที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ การแข่งขันเป็นยังไงกลับไปดูนี่ก็ได้ gran turismo ก็ได้หนังเรื่อง gran turismo ที่เป็นรถนิสสัน
อ๋อ
r35 ก็เป็นอันนึงที่ทำให้ได้เสพ
ค่ะ
กลิ่นอายของการที่แข่งรถ จี ที นะฮะ
อืมแล้วหนังที่เขาเป็นนักแข่งญี่ปุ่นนะพี่แชมป์ที่เราดูไปแข่ง drift อ่ะ
แข่ง drift นะอะไร drift
เออสนุกมาก
เออแต่มันมันไม่มีแผ่นออกมาขายไม่มี
อืม
ไม่มีให้ดูย้อนหลังดูได้แต่ในโรงแอปดูหนังอย่างพวก Netflix ไม่มี
อืม
ไม่มีนะอะไร drift ถ้ามีพิมพ์คอมเมนต์หน่อยว่าอยู่ที่ไหนผมยังอยากกลับไปดูอีกเพราะสนุกมากอะไร drift
อืม
ผมชอบดูอะไร drift จี ที Gran Turismo หนัง Gran Turismo ที่ตอนที่
อ่าฮะ ค่ะ
เราได้รับเชิญจากโรงหนังไอคอนสยามไปดูอ่ะก็สนุกมากโหสนุกจริงๆอ่ะนี่เป็นโปสเตอร์ต่างๆพร้อมลายเซ็นนะฮะ
เออคือดีค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า prototype
สุดยอดอ่ะ
เหมือน
มันมี story ทุกมุมจริงๆนะ
ครับ
อืม อันนี้คือ
prototype ครับเหมือนตัวตัวสร้างอ่ะขึ้นมาเป็นรูปแบบครับ
โอ้โห อ๋อ ก่อนที่เขาจะทำรถจริง คือเขาจะทำเป็นตัวโครงสร้างรถแบบนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
สุดยอดมากร้านนี้มีไว้ทำไมคะพี่แชมป์
อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระจกมองข้างมั้ง
อันนี้เหรอ
ให้ลู่ลมไง
อันนี้อะนะ ไม่ใช่ มันเหมือนต่อมาจากตัวฝากระโปรงอะ
น่าจะมีกระจกมองข้างด้วยนะตรงนี้ไม่แน่ใจเลยคือไม่มีความรู้ถ้าใครมีความรู้พิมพ์หน่อยละกัน
อืม อืม
อันนี้คือเจนต่างๆครับ ในเรื่องของของเรื่องรถเรื่องโมเดลน่าจะขายนะอันเนี้ย โลโก้ สี่ร้อย อาร์ เมื่อวานนี้ห้าร้อยล้านไง สี่ร้อย อาร์
สุดยอดมาก เมื่อวันนี้ได้มีโอกาสไปดูตัวรถจริงในบางรุ่นที่งานไอเนี่ยเนาะ โตเกียวออโต้ซาลอนน่ะต้องบอกว่าราคาทะยานไปไกลมากสำหรับรุ่น
ออโต้ ใช่ครับ
จี ที อาร์ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ สามสิบสอง อาร์ สามสิบสาม อาร์ สามสิบสี่ นะคะ แล้วแน่นอนว่ายังได้เห็นตัว r35 โฉม สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ เต็มงานเลยทุกคนแบบที่เขา config ใส่ชุดแต่งมาแล้วอ่ะ อ่า ตัวนี้เป็นอะไรคะพี่แชมป์
เครื่องยนต์นะ
เป็นตัวเครื่องยนต์เหรอโอ้
นี่เครื่องยนต์ อาร์ สามห้า
อาร์ สามสิบห้า เออ สเปคเครื่องมันเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเป็นตัวใหม่
ก็จริงๆแล้วมันเป็นอันเนี้ยอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องของตัว จี ที สาม
อือหือ
เป็น อาร์ สามสิบห้า ที่ต่างจากปกติ
ค่ะ
ซึ่งอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นตัวแต่ง อย่างนี้เป็นเครื่องของ Super จี ที
อ่าฮะ ในบรรดาที่พี่แชมป์สัมผัสมา พี่แชมป์ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ชอบ อาร์ สามสิบห้า สองพันยี่สิบสี่ นะเพราะว่าเทคโนโลยีมันใหม่มากแล้วก็ขับง่ายเกียร์ไม่กระตุกเหมือนศูนย์แปดครับ
อือหือ อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าฝั่งนี้คือรถที่สร้างตำนานให้กับ
ค่ะ
Nismo ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโมเดลของ อาร์ สามสิบห้า
อ๋อ ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่สร้างตำนานเพราะว่าอะไรคะ เขาไปลงสนามแข่งมาเหรอ
เป็นรถแข่งรถแข่ง นี่ไงเมื่อกี้ที่กำไรถามว่าคืออะไรนี่ไงกระจกมองข้างเห็นไหม
อ๋อ คือกระจกมองข้างจริงๆด้วย เพราะว่ากำไรอ่ะคิดว่ามันเป็นท่อระบายความร้อนออกจากตัว <laughs> ตัวนี้ไง เพราะว่ามันมีอันเนี้ย อืม แสดงว่าเขาคงป้องกันเรื่องของฝนเรื่องของอะไรแน่เลย
ผมว่าน่าจะเรื่อง aerodynamic ด้วย
โอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัว อาร์ สามสิบห้า สองพันยี่สิบเจ็ด จี ที ห้าร้อย นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกัน
อันต่อไปก็จะเป็นโมเดล อาร์ สามสิบสี่ ครับเขาเรียกว่า Cloud Sonic อันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อาร์สามสิบสี่
ค่ะ
ก็ช่วงนั้น อาร์ สามสิบสี่ ออกมาแล้วแหละ แล้วก็ทำเป็นตัวแข่งออกมาครับสำหรับตัว Cloud Sonic นะครับ
พี่แชมป์ก็ไม่อยากรู้ราคาเปิดตัวในตอนนั้นอะเท่าไหร่หรอ
เอางี้ดีกว่า จี ที อาร์สามสี่
อาร์ สามสี่เออ
จี ทีอาร์ V Spec Nerd V Spec ทู Nerd รถเพื่อนผมสีเขียวอะซื้อ
อืม
แปด ล้านมั้ง
แปดล้าน ตอนนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเยน ตอนนั้นน่ะเงินไทยประมาณ แปด ล้านเอง
อ่าฮะ
รวมภาษีแล้วนะ
อ่าฮะ
แปดเก้า ล้านประมาณเนี้ย คือแม่งแบบสุดมากนะ แล้วก็ อาร์ สามสิบสี่ จี ที อาร์ ธรรมดาประมาณ หก ล้าน
แล้วตอนนั้นน่ะมันหล่อเหมือนตอนนี้ไหมพี่แชมป์
ไม่หล่อเลย แค่รู้สึกว่าแค่ตอนนั้นเราคิดว่ามึงซื้อเหี้ยอะไรมาเนี่ย
<laughs>
เป็นมึงซื้อปอร์เช่ขับดีกว่า ตอนนั้นราคาซื้อปอร์เช่ได้
เพราะว่าภาพลักษณ์เขายังดูแบบว่าไม่ได้แบบโฉบเฉี่ยวหรือความ
แม่งมันมาก่อนการ มันซื้อมาก่อนการจริงๆ ถ้าตอนนี้มันเก็บไว้นะ
อืมสุดยอด
คันนั้นต้องมีประมาณสักยี่สิบกว่าล้านนะตอนนี้
ยี่สิบกว่าล้านใช่ป่ะ
ใช่อันนี้เป็นโมเดล อาร์ สามสิบสาม ครับน่าจะปีเก้ากว่าคันนี้
อืม
สวยมากนะสีเหลือง
เมื่อวานได้เห็นราคา อาร์ สามสาม ในงานแล้วค่ะ
สี่ร้อย แซด
<laughs> ใช่
เอ้ยไม่ใช่ สี่ร้อย อาร์ เขาเรียกว่ารุ่น สี่ร้อย อาร์ ครับ
ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะพี่แชมป์เก้าร้อยล้านป่ะ
ห้าร้อยล้าน
อ๋อห้าร้อยล้าน
เรามาดูตรงนี้ Nismo ก็มีขายรถที่เป็น รถที่คือรถจริงๆอ่ะ รถใช้งานจริงๆ
เออค่ะ
แต่มีสมรรถนะที่ดีขึ้น เขาเรียกว่ารถอย่างเนี้ย
อืม
เป็น Nismo อย่างรุ่นคันนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นรถซีดาน อันนี้นะเขาเรียกว่า
ค่ะ
skyline นะ ถ้าจะไม่ผิด skyline จี ที นี่ใช่ด้วย skyline จี ที
อืม สมรรถนะก็คือจะขับสนุกเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนเป็นรถแบบ
คือ skyline มันเปลี่ยนไปแล้ว อย่าง จี ที อาร์ ก็คือยกเป็น
ค่ะ
จี ที อาร์ เลย skyline ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นเหมือนทรงสปอร์ตอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอันนี้เป็น Nismo Body Part มันจะมีรุ่นที่เป็นสีเทาด้วย เป็น Nismo สี Stealth Grey ด้วยวันงานที่
อื ม
Japan Mobility เราจะได้เห็นกันครับ เรามาดู Nismo โลโก้ด้านใน มาแล้วนี่ก็รถไฟฟ้า Zero Suspension
อืม
นะครับ เบาะ Nismo
อันนี้ก็คือจะเป็นเบาะแบบว่า
Bucket Seat
ค่ะ
สวยจัดอะ
อุ๊ยช่องเก็บสัมภาระกว้างด้วยนะ
อืม
อันนี้เป็นไฟฟ้า อี วี เหรอคะ
ใช่ครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่นิสสันภูมิใจนะ ขายไปทั่วโลกเหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่เป็น Nismo คันนี้
รู้สึกว่าไฟข้างล่างเขาดูน่ารักมากเลยอะทุกคน ไฟเป็นเส้นแล้วก็มีตัดตรงกลาง น่าจะเป็นไฟเบรก อยากจะลองนั่งดูนะคะว่ารถ อี วี ที่เป็นเบาะรถซิ่งเนี่ยมันให้ feeling แบบไหน แต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้มันยังดีนะ คือหลังมันไม่ได้แบบว่าไอ้นี่มากไง
อันนี้นั่งสบายเบาะ ซีเอส
เออ มันเป็นผ้า Alcantara ใช่ไหมคะพี่แชมป์
ใช่เบาะทรง ซี เอส เบคาโล
อืม
Nismo ครับ
โอ้ย เขาขายราคากันอยู่เท่าไหร่หรอพี่แชมป์
ไม่แน่ใจราคาเลยครับ
ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นผ้า Alcantara นะ stitching ด้วยด้ายแดง ให้อารมณ์แบบว่า
สปอร์ตมากขึ้น
เออ สปอร์ตแบบ อี วี อ่ะ
เนี่ยดู trim ต่างๆเป็นสีแดงหมด
อืม สวยนะเนี่ย ทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย นี่ครั้งแรกเลยสำหรับการ ลองนั่งตัวนี้ของกำไรนะ แล้วก็ตัวเกียร์กระปุกกระปิกน่ารักมากเลยทุกคน
มันเป็นมันเป็นรถเกียร์รถไฟฟ้าไงจะเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม ตัวเกียร์นางน่ารักมาก ส่วนนี้น่าจะเป็นปุ่ม stop start นะคะสำหรับตัวนี้ ก็ยังให้ความรู้สึกซิ่งแบบ ล้ำสมัยอะเนาะเออ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า แวะไปเรื่อยเลยเราอะ <laughs> เออ
คันนี้ผมชอบนะผมว่ามันแบบเท่ดิ
อันนี้คืออะไรคะพี่แชมป์
นิกสันตัวเขาเรียกว่ารุ่นไอเนี้ยอะไรนะโอร่า
หูเขาแดงอย่างนี้เลยเหรอ
Nismo จะเป็นสัญลักษณ์จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ
ถ้าสมัยก่อนพวกนิสสันมาร์ชพวกอะไรเงี้ยหูแดงหมด
ค่ะ
นิสสันโน้ตนิสสันอะไรพวกเนี้ยที่เขาแต่งกันนะครับจาก Nismo
อุ้ยเขาไม่ได้แดงแค่หูนะ เขามาพร้อมชุดแต่งชุดนี้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่นี่ Nismo ครับ
อืม
อันนี้เป็นไฮบริด คาร์บอนนะกำไรดูดิ
อืม กำไรชอบอันนี้มากเลยอ่ะ มันมีความรู้สึกน้อยแต่มากมากเลยพี่แชมป์ ชอบอันเนี้ย <laughs> แล้วนางมีคำว่า Nismo อยู่เด่นชัดมากเลย เหมือนกำลังดูฉลามน้อยสุดเท่อยู่นะ
อืม
ภายในก
มีคาดเส้นด้วยนะเท่มากเลย
็ ต้องถือว่า accessory ภายในเขาทำออกมาได้สวยเลยอ่ะ มันดูแบบ หล่อๆอ่ะ ดูดูตรงที่กดกระจก นี่ เบลแดง
ผมมองเรื่องไอ้นี้มากกว่าเรื่องความใส่ใจในการออกแบบที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดเล็งเห็นในสิ่งที่จุดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้รู้สึกประทับใจมากขึ้นสำหรับรถที่กำลังจะจ่ายเราจะจ่ายเงินเพื่อจะซื้อรถธรรมดาที่แพงกว่า
อืม อืม
หมายความว่าคุณจะซื้อรุ่นนี้ในราคาหนึ่งถ้าเป็น Nismo ก็จะอีกราคาหนึ่ง
อืม
นะครับ
อุ้ยแล้วดูดิ ดูตรงกลางดิกำไรว่าเขาให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตอะ
ใช่ครับ
เพราะว่า ตัวบังคับเกียร์เอยคอนโซลตรงช่วงกลางเงี้ยมีมาพร้อมจออะโอเคมากเลยอะพี่แชมป์
คาร์บอนดำแดงด้วยเป็นลายฟิล์มคาร์บอนดำแดง
อืม มันมีเข้าไปในไทยหรือยังคะ
ไม่มีครับ
คิดว่ามันจะมีเข้าไปไหมคะ
มันยากในเรื่องของภาษี มันค่อนข้างสูง
อืม
เบ็ดเสร็จผมว่าต้องมีสองล้านกว่าเกือบสามล้าน
ความน่าใช้อะที่พี่แชมป์มอง พี่แชมป์ว่า
คือต้องบอกแบบนี้ว่ารถมันเป็น Nismo แค่ชุดแต่งมันไม่ได้แรงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมองว่าถ้าราคามันคนไม่เข้าใจก็รู้สึกว่ามันแพงมาก
อือหือ อืม
แล้วเวลาขายต่อมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับแต่อย่างสมมติไทอาร์อย่างเงี้ยมันคือความแรงเลยแต่อันเนี้ยมันมันนี้มันคือความแร
ค่ะ เซฟเครื่อง อ่าอ่า
ครับนี่อันนี้คือโมเดลรถที่ทำเป็นโลโก้ จี ที อาร์ ครับที่เฮงกาลาดของเรามีครับแบบนี้เลย แต่ต้องบอกทุกคนแบบนี้ครับว่าอันเนี้ยคันละสี่ห้าร้อยนะ
โอ้โห
คิดว่ากำแพงนี้เท่าไหร่ครับ
กำแพงนี้ก็ต้องหลายแสนนะคะพี่แชมป์
อ่ะห้าร้อยนะ
อันนี้จะเป็นตัว จี ที อาร์ r35 ใช่ไหม
ครับเอางี้
เรียงกัน
ถ้าซื้อน่าจะสองสามร้อยบาทอ่ะสองสามร้อยบาทคันหนึ่งลืมไปมันเป็นไอ้นี่ตัวเล็กหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
คูณสามร้อยอ่ะสี่พันห้าเนี่ยคูณไปอันนี้สี่พันห้า สี่พันห้าคูณไปเรื่อยๆนะฮะ
อย่าไปคิดเลยค่ะปวดหัว
อันนี้ก็เป็นโรงงานในฝัน คือจริงๆที่มาดูเนี่ยเรามาดู reference ในการที่เราจะไปทำโชว์รูมใหม่เหมือนกัน
อืม
มันเป็นสิ่งที่ เนี่ยมันโคตรมีความสุขเลยนะถ้านั่งทำงานแบบเนี้ย นั่นเฟี้ยวอันนี้คือโมเดล
ทำไม
อาร์ สามสิบสี่ Z จูนที่หาดูยากที่สุดในโลก
ค่ะ สวยมาก ทำไมรู้สึกว่า อาร์ สามสิบสี่ สีเทาอ่ะ ดึงดูดมากเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกสีบอลนะครับ
สีบรอนซ์สีเทาอันนั้นคืออันนั้นใช่ไหม
ใช่สีบอลที่คุณสั่งให้ผมทำ
ค่ะ
อาร์ สามสิบสี่
ใช่
ตอนนั้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพี่แชมป์จะทำคันใหม่ก็ไม่ขอสีนี้นะ
น่าจะทำไม่ไหวแล้ว
ขอชุดแต่งนี้เลยนะ
ผมเคยเบิกอะล้านกว่าบาทฝาโปรงน่าหกแสนมั้ง
<laughs> ถ้าอนาคตข้างหน้าทำไหวขอ จี ที อาร์ สีนี้นะ ไม่ขออะไรมาก ขออาร์
ครับ
สามสิบสี่ <laughs> ไม่ขออะไรมากเลย อันนี้คือรุ่นอะไรคะ
อาร์ สามสิบสอง ครับ
ค่ะ
จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยอะ
อืม
คือมาครั้งนี้มันตื่นเต้นจนกูลืมความรู้กูทั้งหมดที่กูอ่านมาสมัยก่อนอะ
<laughs> ที่ทำการบ้านมาคืนครูไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่คือไม่ได้ทำการบ้านมาวันนี้นะแต่หมายความว่าสมัยก่อนนะผมเสพพวกนี้อยู่ในสมองผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับรู้ไว้ไม่โง่หรือคลิปเกี่ยวกับ
อืม
จี ที อาร์ ซึ่งตอนที่ผมทำ อาร์ สามสิบสี่ อ่ะผมเสพเยอะมากผมจำได้ว่า อาร์ Z Z จูนมีกี่คันดูยังไงเชี่ยลืมหมดเลยอ่ะ
ตื่นเต้น
เราไม่กล้าพูดด้วยสาวก จี ที อาร์ แต่ละคนเขาลึกด้วยเราก็กลัวอ่ะคันนี้เป็นหนึ่งคันครับ
<laughs>
Z จูน Z จูนคืออะไรคือรถ อาร์ สามสิบสี่ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปว่านกว้านซื้อรถมือสองจากในประเทศเขาเป็นรุ่นที่ดีที่สุดแล้วกลับมา
อ่าฮะ
restore หรือทำใหม่และออกมาขายเป็น Z จูนครับ
อือฮึ
ล่าสุดมีที่ประเทศไทยขายไปเจ็ดสิบล้านขายไปที่อเมริกาครับ
ยอด แล้วตัวนั้นน่ะก็คือเป็นจุดชุดแท้ใช่ไหมคะ
แท้แท้รถแท้เลยรถน่าจะมี
มันมีกี่คันคะ ถ้าตัว Z จูนที่แบบว่าเอามาริสโต
ขอโทษนะ สิบเก้าคันมั้งถ้าจำไม่ผิด
สิบเก้าคันในโลกเหรอ
ใช่ทั่วโลก
สุดยอด
ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะผมผมต้องต้องข้อมูลไม่ไม่เป๊ะจริง
ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ
ๆครับนี่เหมือนกันครับนี่ อาร์ สามสิบสอง ครับ
สีนี้ก็หล่ออะ
ครับสีเทา
ก็ไม่ซื้อไปแล้วคันนึงนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกันค่ะ
โมเดลใช่ไหม
ใช่ที่วางกระดาษทิชชู่
อันของอะไรทำนู้น
<laughs> ใช่
สีเงิน
ค่ะ
อันนี้สามสอง สามสามครับ
อืม
นี่ของพี่แชมป์ตอนนั้นสีนี้เลยทุกอย่างเป๊ะแบบนี้เลย
ใช่หล่อมาก
ครับ แล้วก็ขายให้สุดท้ายไปอยู่กับคุณแม็กโฮเอ็มแล้วคุณแม็กก็ขายให้กับนักสตรีมเมอร์
มันหล่อมากเลยคืออยากจะบอกว่าตาน้องอะใสคือรถสวยทุกคันแทบไม่มีทิฏฐิเลยอะ เสียดายเนาะที่เขาแบบว่า
เสียดายเนาะที่กูไม่มีเงินเก็บ
<laughs> เสียดายนะคะที่เขาเขียนว่า staff only ถ้าไม่ใช่ staff only ก็คง
ไม่ ผมเสียดายตัวเองที่เคยมีแล้วก็ ขายไปแต่ตอนนั้นเป็นช่วงจังหวะด้วยแหละเราต้องเอาเงินมาใช้ทำงานต่อยอดในธุรกิจก็หวังว่าวันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็อยากจะซื้อกลับมาเก็บไว้ในโรงรถนะครับตอนนี้กำลังเดินตามความฝันอยู่ในรถที่เป็น
<laughs> อืม
sizing ที่เราสามารถทำได้
ค่ะ
ก็อันนี้เราในส่วนของ Omori Factory ครับในส่วนของการที่เราจะนำรถเข้ามาแต่งเราสามารถซื้อรถแล้วส่งมาแต่งได้นะ
อ่ะฮะ
แต่ก็เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องราคากันชุดคาร์บอนต่างๆก็จะมีราคาทั้งหมดเลยเนี่ย
มันจะเป็นโซนที่ทำให้แชมป์ใจสั่นหวั่นไหวมากที่สุดค่ะโซนแถวนี้โซนช้อปปิ้ง
พวงมาลัย นี่ถ้าผมคันเทายังอยู่ผมจะซื้อนี่กลับไปแปะนะ
ก็พี่แชมป์ซื้อ จี ที อาร์ อีกคันหนึ่งเลยแล้วพี่แชมป์ก็ซื้อแล้วก็ซื้อเพิ่มไปเลย
ซื้อที่ไหนก่อนคุยอย่างงี้ซื้อยังไงก่อน
ระหว่างสีเทากับสีบอล <laughs> ผมจะ
ครับจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
<laughs>
อ่ะอันนี้เป็นในส่วนของอะไหล่ต่างๆครับ
อืม
เบิกได้เลยครับ นี่ดีกว่าทีเด็ด
อืม
ดำด้านกับดำเงาครับ
แล้วพี่แชมป์จะเอาดำไหน
ไม่มีรถใส่เลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าวันนี้ซื้อแล้วมีแล้วรอให้ซื้อนะน่าจะไม่มีด้วยใช่
ต้องรอใช่ป่ะคะ ก็ไม่เคยได้ยินว่าอะไหล่แต่ละชิ้นของ Nismo เนี่ยหายากมากจริงไหมคะพี่แชมป์
จริงครับนี่ราคา ล้อ จี ที อาร์ น่าจะวงละแสนนะ อันนี้ของของ อาร์ สามสี่ สามสี่ กับ แซด สามสี่ พวก สามเจ็ดศูนย์ นะ ไม่ใช่ตัวตัวอย่างพวกของ อาร์ สามสี่ นะไอ้ อาร์ สามห้า นะ อาร์ สามห้า นี่วงละ แปดแสนเก้าหมื่น กว่าเยนหรือว่าเซตหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะ ต้องลองดูนะผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
เสียตัวเรียบร้อย <laughs> เสียตังค์ไม่ใช่เสียตัว
วันเด็กของใครผมไม่สนแต่นี่คือวันเด็กของแชมป์สามร้อยครับเรามาเดินตามทามความฝันของเราครับวันนี้เป็นวันเด็กในประเทศไทยนะเมื่อกี้ซาโจบอกว่าวันหลังอ่ะดูในแคตตาล็อกก็ได้เดี๋ยวเขาสั่งให้ไม่ใช่ครับผมอยากเอาตัวเองมายืนในที่แห่งนี้ครับ
อืม อือหือ
มาเสพพลัง energy ต่างๆครับวันนี้เราก็เลยพาเพื่อนๆมาดูกันทั้งหมดนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นวันเด็กของผมซึ่งมีความสุขมากๆผมว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่และเห็นอย่างฝั่งนู้นที่เป็น จี ที อาร์ สามสี่ สามสอง สามสาม สามสี่ Z จูนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันคือความฝันของคุณแน่นอนครับก็สำหรับคุณกำไรมาเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกค่ะกำไมชอบจริงๆแล้วกำไมก็เป็นคนที่ชอบความสวยของตัวรถหรือว่าชอบดูประวัติอะเนาะก็มาแล้วก็สนุกค่ะอาจจะไม่ได้รู้ลึกแต่ว่ามาแล้ว
ครับ
happy
ก็เป็นทริปหนึ่งหรือคลิปหนึ่งที่มีความสุขสำหรับผมนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าคนที่ดูแล้วมีความสุขแบบผมไหมแต่อยากให้เสพความสุขของผมไปแล้วกันว่า
ค่ะ
มันเป็นวันหนึ่งที่เราได้มาสถานที่ที่เราทำให้เรามีความสุขมีพลังงานในการทำงานนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ใช่
Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ต่างๆของพวกเราด้วยนะครับ support เราด้วยครับวันนี้ขอบคุณซาโจ้ด้วยขอบคุณพี่ที่พามาด้วยขอบคุณทีมงานของสามร้อย Garage เหมือนเดิมที่มาตามความฝันไปด้วยกันครับแล้วก็กำลังละลายซับอยู่นู่น
<laughs>
<laughs> กำลังซื้ออยู่
เขาจะไปกันอยู่แล้วเพิ่งมาซื้อ
อยากหน้าโอเคโอเคโอเคสุดท้ายซื้อเหมือนกู
จะบอกว่า <laughs> ได้บ๊ายบาย
บายบาย